นึ่งปลาข่อ ตำบักแจ่ว ตำแจ่วพริกสดครับพี่น้อง กับข้าวเฮามื้อนี้ มา มาครับพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำบ่าวปูครับผม แซ่บๆ นำกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ตอนประมาณ 4 ทุ่มกว่าครับผม กินข้าวรอบดึก นึ่งปลากำลังแล้วครับพี่น้อง นี่ข้าวเด้อครับ ข้าวซื้อมา มา มาพี่น้องมา ตำแจ่วบักพริกสด นึ่งปลาข่อแม่ไข่ครับผม นำเลยครับ ดึกแล้ว แน่นปักเลย ไข่ ช่วงนี้งดใส่เบ็ดก่อนเด้อพี่น้อง ยาก เคลียร์งานหลายๆ อย่างให้มันแล้วก่อน ใกล้สงกรานต์แล้ว เข้ากันได้ เบิ่งเนื้อเนี่ยพี่น้อง แน่นปักเลย แซ่บ หอม ให้ข้าวหลายครับ ขอบคุณเจ๊หลายเด้อครับพี่น้อง ให้ข้าวหลาย กินเบิดบ่แล้วข้าว โอ้ย เนื้อแหม เนื้อขาวโบ๊ะเลย ช่วงนี้จะมีก้างน้อยๆ นึง แซ่บแซ่บเลย หนังท้องปลาข่อนี่ พี่น้อง เบิ่งเนื้อเลยแหละพี่น้อง เนื้อแบบขาวโบ๊ะเลย ปลาธรรมชาติเนาะ ตำแจ่วบักพริกสด เบ้ย พี่น้องเอ้ย หอมก็ตำบ่แหลก มันเดิกพี่น้อง ย่านเขาเจ้าหนวกหู <laughs> เลยโขก็พอส่ำหนึ่งแหละ ย่านบ้านข้างๆ เขาเจ้าหนวกหูครับผม ตำบักพริกก็ได้ มันเดิกแล้ว นี่ได้มาเดิกเนาะ จีกปลาแดก หอม ปลาแดกปลาขาว ยำนี่ดีเด้อพี่น้อง ก้างปลาแดกนี่ โอ้ย ยุงก็พอยุง ยุงกัดพี่น้อง อากาศซุมื้อนี่เปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันเด้อครับ จักหน้าใดเป็นหน้าหนาวหน้าร้อนโลด มื้อนี้ปุ้ยพี่น้อง สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันครับผม ยุงก็ฟ้าวกัดครับผม โอ้ย แสบเลยพี่น้องเอ้ย ยุงกัด ยุงก็หิว คนก็หิว หนังท้องปลาช่อน ปลาข่อแม่ไข่นี่ หนังท้องเขาจะหนา สวยงาม ข้าวบ่เบิดดอกพี่น้อง ดูทรงแล้ว ข้าวให้หลายคัก คนเฮากินแค่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวปูเป็นคนกินจ๊อกๆแจ๊กๆ บ่ค่อยกินจุปานใด อิ่มคืออิ่มพี่น้อง มักเฮ็ดกับข้าวกินเอง แซ่บดี เมนูนี้ก็ถือว่าเจริญอาหารเลย เขาเอิ้นเมนูแบบเพื่อสุขภาพพี่น้อง นึ่งปลาได้กินผักพร้อม ได้กินแจ่ว ข้าวกินได้หลาย บางคนกินข้าวได้หลายขนาดเด้ คันข้าวเจ้าเนี่ย คันข้าวเจ้าผมกินได้หลายคักกว่านี้อยู่ ขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามารับชมเด้อครับพี่น้อง เข้ามารับชมช่องบ่าวปูสะออนอิสานครับผม นี่คือปลานึ่งนะครับ ปลาข่อนึ่งแม่ไข่ ปลาข่อแม่ไข่นึ่งนะครับ ปลาถืกเบ็ดแหละพี่น้อง ปลาธรรมชาตินะครับ บ่มีปลาซื้อดอก บ่าวปูนะ อย่าลืมฝากติดตามเด้อพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้านะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ สำหรับแฟนเพจก็ฝากแฟนเพจบ่าวปูแฟนเพจนำแด่คือเด้อครับพี่น้อง แฟนเพจนะ บ่าวปูแฟนเพจครับ พิมพ์เข้าไปโลด ไปแล้วครับมื้อนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ